สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมในช่องดัมซิ่งดินระเบิด ตอนนี้ก็นี่ น่าจะมีออเดอร์นะครับ สั่งมา จะมีออเดอร์ดิน ดินลูกรังเราก็สต็อกเอาไว้นะครับ เนี่ยทางมันยังไม่แน่นนะครับ เนี่ยพากันลุยแบบว่า ไม่รู้จะโบะยังไงครับ อันนี้ผมปรับ พื้นที่ อันนี้เอาหินที่เขาโละนะครับ จากโรงโม่เอามาใส่ มันก็จะดินมันก็จะเยอะหน่อยนะครับ เที่ยวละสองร้อยห้าสิบมั้ง อันนี้ก็ดูไปแล้ว นี่ คิดผิดหรือคิดถูกเนาะนี่เอามาใส่ เละตุเปะอีกแหละ เนี่ยเละหมด คูโบต้า นี่คูโบต้าร้อยห้าโอ้สามคันครับสามคัน ของเราครับสอง สภาพนี่ก็น่าจะปีเดียวๆกันนะไอตัวนี้ อันนี้ก็น่าจะ นี่เละแล้วช่วงล่างนะครับช่วงล่าง ช่วงล่าง อันนี้ก็จะเอามานะครับเอามาบิ้วใหม่นะครับที่ร้านประเสริฐการช่าง นะครับ ก็จะเป็น การใส่นะครับเป็นช่วงล่างช่วงล่างใหญ่ หรือว่าช่วงล่างซิ่งนะครับของทางร้านประเสริฐการช่าง อันนี้เราก็ไปย้ายมานะครับมาจากอุดร อุดรอุดร ก็ออกไปครับเอาดินไปส่งครับไม่รู้มีออเดอร์มา ร้อยห้า ถือว่า เป็นรถที่ ถ้าดูแลดีๆนะครับดูแลดีๆหรือว่าการทำงานนี่ก็ คือว่าใช้ได้เลยนะครับเจ้าร้อยห้าเนี่ย สภาพคันนี้ก็น่าจะหลายปีแล้วนะครับน่าจะหลายปี ส่วนเจ้าของก็น่าจะไม่ค่อยดูแลหรือว่าซ่อมบำรุงถึงเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะใช้ได้ใช้ไปก่อนนะครับ ดูครับนี่ นี่ดัดแปลงมาครับตัวนี้ดัดแปลงมา ของเราไม่ได้ดัดแปลงครับแบบนี้ อันนี้ก็มาถึงเมื่อคืนนะครับเมื่อคืน นี่ก็มาลงจอดอยู่อยู่ที่โกดังเราก่อน นะครับวันนี้ก็เจ้า เอส เจ็ดร้อย นะครับ ก็ถือว่า ออกมาก็นะครับก็ถือว่าค้ำคูณนะครับ ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับสำหรับคันนี้ นี่วิ่งทั่วไทยได้เลยนะครับวิ่งทางไกล นะครับ มันก็ จะสวยสดใสประมาณนี้ครับขับสบายครับวิ่งทางไกลนี่ ไปริ้วๆๆๆเลยครับนี่ ตัวนี้ก็ถือว่าเซฟหรือว่าประหยัดน้ำมันได้ดีอยู่พอสมควร นะครับแต่อยู่ที่ว่าการที่เราจะขับเร็วหรือช้านะครับมันมี เลทของมันอยู่ เลทสีเขียวไม่ให้เกินครับไม่ให้เกินเลทเขียวนี่ก็ <coughs> ก็ประหยัดน้ำมัน ถือว่าเซฟได้เยอะ วิ่งทีก็มีแต่ไปกลับก็โอ้โห สี่ห้าร้อยกว่าโลนะครับตัวนี้ นี่เราวิ่งมาแล้วก็ถือว่า วิ่งทางไกลได้สบายนะครับ ยางใหม่นะครับสิบสองเส้น นี่ก็ไปเอาคูโบต้าวิ่งไปกับอุดร สามรอบแล้วนะครับ ส่วนอุดร อันนี้ทำเสร็จเราก็จะ ส่งกลับอุดรอีกนะครับ ในใครที่สนใจนะครับที่จะทำ ช่วงล่างนะครับช่วงล่าง ของคูโบต้าทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเจ็ดสิบ หกสิบหรือว่าหนึ่งร้อยห้า เก้าสิบห้านะครับ นี่ก็โทรโทรปรึกษาได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง แปด หก เก้า หก สอง หก สามครับ ช่วงล่างนะครับจะแปลงใหม่หมดนะครับตัดทิ้งเลยครับช่วงล่างตัวนี้ตัดทิ้งเลย ใส่ ใส่ช่วงล่างใหญ่ นะครับ มาตรฐานแน่นอนครับเพราะว่าเขาทำ ไปหลายคันแล้วครับ นี่ปีนี้ก็จวดแน่นอน นี่ส่วนรถขนย้ายเราก็จะเป็นแบบสไลด์ได้นะครับเป็นถาดพับ นี่พับ พับเอารถขึ้นลงง่ายครับ แล้ววิ่งก็เรามีการรัดอย่างดีนะครับนี่รัดสเตย์ นี่ นี่คือถือว่าถูกต้องนะครับนี่การรัดแบบนี้ถือว่าถูกต้องอยู่ นี่ก็เริ่มเข้าใจงานนะครับเริ่มเข้าใจงาน นี่ตอนแรกเราก็จะรัดกันไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ อันนี้ก็เริ่มดูแล้วก็โอเคครับนี่ไม่มีหย่อนนะครับ รัดหน้ารัดหลังนะครับดึงหน้าดึงหลัง นี่ก็เริ่มที่จะเข้าใจงานแล้ว นี่ก็ได้วิ่งวิ่งบ่อยนะครับวิ่งบ่อยแล้ว นี่ทางนี้เราก็รัดนะครับรัดเหมือนกันเลย รัดซ้ายรัดขวารัดหน้ารัดหลัง นะครับ นี่ใบแท็กตัวนี้ก็ น่าจะไม่ผ่านนะปีนี้ นี่แล้วก็มีนะครับนี่มีดึง ดึงโซ่เอาไว้นะครับ โซ่ตัวนี้ อันนี้ก็ หย่อนนิดหนึ่งนะครับปกติมันจะตึง นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ล้างเลยขับมาเมื่อคืนครับก็ต่างคันต่างคนก็ พักผ่อนก่อนนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ น่าจะออกไปอีกนะครับไปอีก ไปอุบลครับ เอาคันนี้ลงแล้วก็เราก็จะไปอุบล นี่ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่อยู่โซนอุบลนะครับ นี่ถ้าเห็นนะครับเจ้า เอส เจ็ดร้อย นะครับ วิ่งผ่านก็ทักทายได้นะครับ นี่ทักทายหรือว่าไปเห็นจอดอยู่ตามปั๊มตามอะไร นะครับทักทายสอบถามได้นะครับ นี่เราก็วิ่งวิ่งบ่อยอยู่ ส่วนแมคโครช่วงนี้เราก็คือจอดนะครับ จอดเราไม่ได้ขยับ ส่วนปั๊มน้ำมันของเราก็กำลังเดินเรื่องนะครับทำเรื่องอยู่ นี่ ปั๊ม จะเป็น น้ำมันที่จะใช้ในกิจการนะครับใช้ในกิจการ นี่เราก็กำลังทำเรื่องทำราวอยู่ก็ใกล้เคียงแล้วครับใกล้ที่จะ ส่วนรถของเราก็จอดอยู่โกดังข้างในนะครับ บางส่วนบางส่วนก็จอดอยู่นี่ ส่วนนี้ก็เจ้าร้อยห้านะครับ ปีนี้ก็ นี่ถามว่าเราได้เช็คได้เตรียมความพร้อมอะไรหรือยัง นี่ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เช็คอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าปีที่ผ่านมาเราก็เช็คเรียบร้อย อันนี้ก็เหลือ เอาน้ำมันมาหยอดนะครับ ส่วนใบมีด ใบมีดกับหัวจรวดก็ ยังโอเคอยู่นะครับ คันนี้ก็เพิ่งออกมาได้สองปีนะครับสองปี น้ำมันอะไรเราก็เปลี่ยนถ่าย ช่วงฤดูกาลที่จะหมด ปลายๆแล้วนะครับตรงนี้ก็ คันนี้ก็ถือว่ายังใหม่ยังสดอยู่นะครับ ช่วงล่างก็จะเป็นเดิมๆของคูโบต้าอยู่นะครับของคูโบต้า นี่ยังไม่ ส่วนมากนะครับสี่ปีนะครับ สี่ปี คูโบต้าจะเริ่ม ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างก็จะเริ่มมีปัญหา นี่ก็ถือว่ายังยังสดยังใหม่อยู่นะครับคันนี้ ส่วนคันนี้ก็คือ คันแรกของเรานะครับคันแรก คันแรกนี่ก็ สภาพเราก็จะดูแล้วเราก็ยังสดกว่านะครับยังสดกว่าที่นู่นเอามาซ่อมบำรุงกันอยู่นู่น นี่ก็ ช่วงล่างเราทำไปรอบหนึ่งนะครับเอาไปเข้าศูนย์เลยนะครับ ตอนนั้นช่วงล่างของ ร้านประเสริฐกันช่าง ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำขึ้นมาครับ นี่เอาตัวนี้แหละครับไปเป็นแบบทดลอง นะครับ เอาไปเป็นแบบทดลองเอาไปวัดระยะหรือว่าเอาไปดูแบบนี่รถคันนี้เลยเป็นรถต้นแบบนะครับของช่วงล่างของ ของร้านประเสริฐ แต่ว่าเรา เรายังไม่ได้ใส่เพราะว่า เผอิญเราไปเข้าศูนย์แล้วเราไปบิวช่วงล่างใหม่หมดไป เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับ นี่ถ้าร้านประเสริฐทำตอนตั้งแต่แรกๆนะครับถ้าแรกๆที่เรารู้เราก็น่าจะทำอยู่ที่ร้านประเสริฐ เพราะว่ามันจะจบเลยครับ นี่อันนี้ก็หัวจรวดหัวจรวดกับใบมีด ก็ยังใหม่นะครับ คันนี้ก็จะเป็นเกลียวดัน เกลียวดันสเต็ปจวดอยู่แล้ว คันนี้ สเต็ป <coughs> สเต็ปจวด จวดจาด เปรียบเทียบสองคันนี้ก็สภาพ อันนี้ใหม่นะครับซ้ายมือใหม่ ขวามือเก่าเก่าแต่ว่าสภาพเราเช็ค เป็นตู้ เอ นะครับ ตัวนี้เช็คได้เรียบร้อย ปีนี้เราจะไปลุยอยู่ที่สุรินทร์ก่อนนะครับไปที่สุรินทร์ นี่ไปหาตาสวยก่อนครับแถวแถวบ้านอะไรบ้านจรวย นี่ นี่ก็จะไปอยู่สุรินทร์ก่อนในช่วงกขนะครับสิ้นเดือนนี้ อันนี้ก็ใบแท็กแท็ก อ่าแท็กยาง แท็กยางตัวนี้เราก็ยังไม่ได้ตั้งนะครับเพราะว่ามันจะหย่อนหน่อยฝั่งนี้ ตรงนี้จะหย่อน เดี๋ยวกลับจากอุบลครับเดี๋ยวก็จะเริ่มไล่เช็คนะครับอาจจะบงอาจจะบี ไล่เช็คตัวไหนที่ มัน นิดๆหน่อยๆครับเพราะพร้อมลุยอยู่แล้วคันนี้ เอาฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับรถเกี่ยวข้าว คูโบต้านะครับช่วงนี้เราก็อยู่กับคูโบต้า นี่ร้อยห้าสามคันครับ นี่จะเอาไปลงอยู่ร้านประเสริฐครับไปบิ้วช่วงล่างใหม่นะครับใครสนใจนะครับช่วงล่างใหม่ นะครับตูดซิ่งช่วงล่างใหม่นี่ก็ มีมีนะครับยังขาย ขายและรับทำนะครับรับทำ นี่ปีหน้าเราน่าจะได้วิ่งกันตลอดทั้งปีนะครับเพราะว่า ขนาดปีนี้ก็ไม่ได้หยุดแล้วนี่พรุ่งนี้ก็จะไปอุบลแล้วครับไปอุบลโซนอุบล เมื่อกี้วิ่งโซนอุดรอยู่สามวัน สามรอบ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ นี่เป็น คลิปที่ใครที่อยากได้ช่วงล่างนะครับของคูโบต้านี่โทรปรึกษาเราได้นะครับ นี่รับคนย้ายด้วยนะครับ รีบๆนะครับรีบๆเพราะว่าช่วงนี้ใกล้จะถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้ว นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม